สวัสดีครับมา อัปเดตกับข้าวตอนเย็นให้ดูเด้อมันก็จะมีส้มตำ ปูปลาร้าแซ่บๆสไตล์สำราญ กินง่ายๆครับกลางคืน กินง่ายๆข้างบนนู้นก็จะเป็นผักกาดหมุนให้ดูหน่อย แซ่บๆแซ่บๆ25 บาทถัดมาก็จะเป็น ไส้กรอกอีสานกับ ฮอทดอก ก็ไส้กรอกแดงนั่นแหละข้าวเหนียวอีก5 บาท อยู่กะกลางคืนอยู่ข้างหลัง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ กินแล้วก็แล้ว โอเคนะ ปูเป็นๆปูเป็นตัวเป็นตัว น่าอร่อยไหม อุ้ยเห็นแล้วก็น้ำลายไหล แซ่บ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 ด้วยกันเด้อ กลางคืนก็ไม่มีอะไรสู้กับยุงสู้กับยุง นี่ครับไส้กรอกร้านเดิมร้านเก่าเจ้าประจำบายเฮียอ้วนขี้บ่น แซ่บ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 เติมพลังครับผม